เป็นอีกขนมหนึ่งนะคะที่เพิ่งคิดถึงแล้วก็อยากทานมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือขนมหัวล้าน ด้านในตัวขนมนะคะ ก็จะเป็นไส้ถั่วเขียวนะคะ ผสมกับเนื้อมะพร้าว ส่วนตัวแป้งเพิ่งจะใส่สีให้ดูสวยงาม แล้วก็น่าทานมากขึ้น แต่ยังคงรสชาติแล้วก็ความอร่อยเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำตัวไส้ถั่วเขียวกัน เอาถั่วเขียวล้างหลายๆน้ำจนน้ำใสแล้วก็แช่ไว้1คืน พอตื่นเช้ามานะคะ ถั่วก็จะอิ่มน้ำแบบนี้แล้วก็ล้างอีกรอบ แล้วก็สะเด็ดน้ำ เดี๋ยวเรานำไปต้ม ต้มน้ำให้เดือดจากนั้นนำถั่วเขียวลงไปต้ม แล้วก็ทำการปิดฝานะคะ แล้วก็ต้มจนตัวถั่วเขียวสุก พอตัวถั่วเขียวของเราสุกแล้วนะคะ น้ำก็จะแห้งแบบนี้ จากนั้นเราจะใส่นะคะ ตัวน้ำตาลมะพร้าวลงไปตามด้วยเกลือ แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป ให้ทำการลดไฟเหลือไฟอ่อน แล้วทำการผัดตัวไส้เราจะผัดจนตัวไส้ของเราแห้ง แล้วก็เนื้อข้นแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วปิดไฟ เราจะพักนะคะ ตัวไส้ของเราให้เย็นตัวหน่อย พอตัวไส้ของเราเย็นตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะปั้นนะคะ เป็นลูกๆเตรียมไว้ทำขนมได้เลย ต่อไปเรามาทำตัวแป้งกัน เราจะใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ ใส่ตัวน้ำใบเตยลงไปนวด เราจะนวดผสมนะคะให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้นะคะสำคัญมากค่ะ นวดให้นานหน่อยนะคะ เนื้อแป้งจะได้เหนียวนุ่มไม่แข็งกระด้างเวลาเย็นตัว ตัวแป้งใบเตยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวแป้งอัญชันนะคะ แล้วก็ตัวแป้งแก้วมังกร วิธีการทำนะคะ ก็เหมือนกับตัวแป้งใบเตย ส่วนตัวแป้งฟักทองเราจะใช้ฟักทองนึ่งสุกทำการนวดผสมกับตัวแป้งข้าวเหนียว ใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วก็ทำการนวด นวดให้นานหน่อยค่ะ เนื้อแป้งจะได้เหนียวนุ่มไม่แข็งกระด้าง แป้งของเราก็เสร็จทั้ง4อย่างเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้ใบตองรองขนมตอนนึ่งด้วย ให้ทาน้ำมันเพื่อป้องกันไม่ให้ติดขนม หยิบแป้งขึ้นมากดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆ เอาตัวไส้ถั่วเขียวใส่ตรงกลาง เอาแป้งห่อตัวไส้ให้มิด แล้วก็คลึงให้กลมเนียนแบบนี้ ใส่ลงไปในตัวใบตอง แล้วก็นำไปใส่รางนึ่ง นำไปนึ่ง ต้มน้ำให้เดือดใช้ไฟกลางนะคะ ห้ามใช้ไฟแรง แล้วก็ทำการนึ่ง ถ้าใช้ไฟแรงจนเกินไป เดี๋ยวขนมมันจะแบนเสียรูปได้ พอตัวขนมสุกก็ทาน้ำมันอีกรอบ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวขนมติดกัน ขนมหัวล้านของเราก็เสร็จเรียบร้อยทั้ง4แป้งแล้ว จากนั้นก็จัดใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ ตัวขนมจะได้ดูสวยงามแล้วก็น่าทานมากขึ้น พอเราจัดใส่กล่องเรียบร้อยแล้วก็ให้ปิดฝาให้สนิทนะคะ ห้ามโดนอากาศ ถ้าโดนอากาศเดี๋ยวตัวหน้าขนมมันจะแห้งได้ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ตัวแป้งนะคะ ก็จะเป็นตัวแป้งฟักทองที่มีสีเหลืองสวยมากๆ เนื้อแป้งจะมีความเหนียวนุ่มไม่แข็งกระด้าง ด้านในก็จะเป็นไส้ถั่วเขียวมะพร้าวอ่อนที่หวานกำลังดี ฉะนั้นนะคะ ถ้าต้องการให้แป้งเหนียวนุ่มนะคะ ไม่แข็งกระด้างก็นวดแป้งให้นานหน่อยค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็ลองเอาไปทำกินกันดูนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ได้ ผึ้งรับรองความอร่อยค่ะ